Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Grounded กันนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวเอาชีวิตรอดนะท่านผู้ชมอ่าเราก็ได้รับบทเป็นเด็กที่ถูกรังสีนะครับ แล้วก็อ่าตัวเล็กลงนะท่านผู้ชมนะอยู่ในสวนหลังบ้านนะเอาชีวิตรอดจากมดแมลงนะครับ เกมนี้ราคาประมาณ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันได้ใน eShop นะครับเนี่ยเปิดได้เล่นแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของอ่าเครื่องนะครับผมเล่นกับเครื่อง Nintendo Switch Lite นะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะความแรง ศูนย์จุดสี่ teraflop แบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ในทางสุด สี่ถึงหก ชั่วโมงในโหมดหูฟังนะครับ ตูดชาร์จแบบ Type C นะครับ ในตัวเนี้ยตัวเครื่องนะครับเขาจะให้รอมมา สามสิบสอง กิกนะ สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์เลยนะท่านผู้ชมนะเออโคตรเท่โคตรตึงมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ สามถึงสี่พัน นะครับไปเล่นกันเลยนะ นี่เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะฮะโคตรเท่โคตรตึง เดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันนะท่านผู้ชมตอนนี้อ่าหลักๆ quest มันบอกว่าอะไรนะแต่ผมดู quest ก่อนนะครับฟับเอาถึงความทรงจำแบบสุ่มห้องแลบแนวพุ่มไม้โอเคปักหมุด quest ก่อนนะฮะไปนำซูเปอร์เบรกมาคืนอิวหาห้องปฏิบัติการแห่งพุ่มไม้เออผมหาไปแล้วนี่คนดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูแผนที่ก่อนนะตอนนี้เราอยู่แถวไหนซูเปอร์เทคโอเคเราอยู่โซนตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมโอ้โหเราออกมาจากบ้านเราไกลมากเลยนะเนี่ยคนดูสถานีในทุ่งหญ้าโอเคเคสมันบอกว่าอะไรนะนี่หาไปแล้วนำ super chip มาคืนเบคเอลโอเคเออเออโชคดีดรทักลี่อ่ะคนดูเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจแถวนี้กันก่อนนะท่านผู้ชมนะอืมอันนี้เรามาอยู่ไกลอยู่นะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่โซนหลังบ้านเลยนะเราต้องกลับกันก่อนนะครับท่านผู้ชมว่ายน้ำกลับได้ไหมมันจะมีพวกไรน้ำไหมนอกแถวนี้โอเคเอออันนี้ผมปรับภาพเป็นเป็นแบบมุมมองคนที่สามนะท่านผู้ชมนะเราควรกลับไปสร้างพื้นที่อยู่อาศัยเราสักหน่อยนะผมมาร์กจุดก่อนนะครับ อืม อันนี้ใช่ไหมเฮ้ย quest ตรงนี้หรือเปล่าที่เราควรจะไปนี่ เราจะไปได้ยังไงวะคนดูวาง waypoint ก่อน อ่า โซนนู้นใช่ไหม ไปสำรวจดูก่อนนะครับ ตรงนู้น เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะคนดูนะ มีปลาไหมเนาะแถวนี้ โอเค มาสำรวจแถวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ค่ำมากนะ ไปได้อยู่ไปได้อยู่เพื่อน โอ้เราจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย โอ้เดินเข้าไปไกลอยู่นะครับ อันนี้ ดีนะยังไม่มีงูคนดูเกมนี้ ถ้ามีงูนี่หงอยเลย อ่า นี่ไง ห้องวิจัยอะไรก็ไม่รู้แถวนี้ ล็อกอยู่ โอเค เข้าไม่ได้หรอ น่าจะเข้าไม่ได้นะคุณดูนะ
Meals on wheels.
เก็บไปตรงนี้ก่อน เก็บน้ำเลี้ยงไปก่อน โอเค ผมคิดว่าน่าจะยังเข้าไม่ได้นะ ผมมาเดินสำรวจแถวนี้ก่อน โอ้ อะไรอ่ะ เอา ปรับคบเพลิงก่อน
All right, Shadows. What you got now?
มาสำรวจก่อนนะครับ อันนี้เหมือนแบบห้องปฏิบัติการของดอกเตอร์ทักลี่นี่พังนะ ในนี้ มาเดินสำรวจดูก่อนนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ยแมงมุมแมงมุม ไปดีกว่า มันยังนอนอยู่นะครับ แมงมุมเมื่อกี้ โอเค คุณได้ค้นพบ Mix R โอเค เปิดระบบ Mix R ก่อนนะครับ ผู้ร้ายโจมตี การทำงานของหนักผัก เฮ้ย อ๋อ เราต้องสู้กับพวกนี้เหรอ อุ้ย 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 ไม่ไหวดอกเด้อ ไม่ไหวดอกเด้อ อย่างนี้ตายนะนี่ ตายฟรีนี่ ไปดีกว่า พี่ทำลายไปเลยครับ ผมไม่น่าไหวดอก จริงๆ <laughs> จะเป็นต้องซ่อมแซมโอ้มันสู้ไม่ไหวดักแด้เมื่อกี้เนี่ยดักแด้อุ้ยแมงมุม แมงมุมยักษ์อุ้ยโอ้โห โคตรแรงโคตรแรง หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เว้ย หนีฮะหนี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  โอ้ เกือบไม่รอดนะท่านผู้ชมนะดู quest ก่อนนะครับ อ่าห้องแลบแนวพุ่มไม้นะ ผมปักสอง quest แหละห้องแลบแนวพุ่มไม้นะผมต้องหาดูก่อนนะ แนวพุ่มไม้อย่างนั้นเหรอ ต้องดูในแผนที่นะครับ เนี่ยที่เรา mark ไว้อยู่นี้ เราฉันสำรวจไปไม่ไม่เยอะเลยนะแถวนี้ โอเคปลากระป๋องอันนี้อะไรอ่ะ สิ่งมหัศจรรย์แนวพุ่มไม้เออเราต้องไปหาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ฟึบ ไป เดี๋ยวสำรวจก่อนนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่คุณดู นี่ผมเปิดคบเพลิงไฟมาไว้วิ่งก่อนนะครับ <laughs> ของพวกนี้เราเอาไปคราฟอะไรได้นะเดี๋ยวผมต้องใส่ผมใช้พวกผ้าพันแผลก่อน โอเค Very good boy เราว่าเรามาแถวนี้นะรอบหนึ่ง นี่มันบอกว่ามี เนี่ยสำรวจแถวพุ่มไม้ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ โอเค อ่ามันให้เราทำอะไรแถวนี้นี่ เดินสำรวจก่อนนะครับ อืม อ๋อขึ้นไปด้านบนเหรอ อาจจะใช่นะท่านผู้ชมนะ ไป เดินไปดูนะครับอาจจะมีอะไรอยู่ข้างบนก็เป็นได้ อุ้ยนั่นหรือเปล่า โอเค นี่ไง เจอแล้ว สถานีในทุ่งหญ้าใหญ่ โอเค เครื่องวิเคราะห์ ใช้สถานีได้นะตรงนี้ โอเค ผมมาวิเคราะห์ของก่อนนะครับตรงนี้ Good boy โอเค วิเคราะห์ของพวกนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมสร้างเต็นท์อยู่แถวนี้ดีกว่านะคนดูนะ อ่า สร้างเต็นท์ก่อนแป๊บนึง ฟับ สิ่งก่อสร้าง เอ เต็นท์นอนอยู่ไหนนะคนดู นี่ไง เพิ่งหมาเหงียนก่อนตรงนี้ โอเค ใบ clover โอเค เดี๋ยวผมลงไปหาใบ clover ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ อุ๊ย ตายไหมนี่ เอาขึ้นมาสร้างนะท่านผู้ชม ใบ clover ใบ clover นี่เส้นใยพืชนะครับ ใบ clover ผมต้องไปตีเอาจากตรงนู้นนะครับ จุดนู้น โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Grounded นะบนเครื่อง Nintendo Switch Lite นะครับ ก็เกมนี้ก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมเนาะสำหรับใครที่อยากหาโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า